สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาพบเจอกับลุสลาพร้อมทีมงานนางรำนะคะ วันนี้มาทำบุญทอดกฐินที่วัดบ้านดงป่าแดงนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องให้ได้รับชมกันนะคะ ไปรับชมบรรยากาศความม่วนซื่นโฮแซวการทำบุญกฐินครั้งนี้กันเลยค่ะ
พ่อเพิ่นออกว่านี่ ครับเป็น เป็นบุญที่มีความสำคัญศาสนาพุทธ
วันนี้นะคะ
เราต้องให้อยู่คู่กับ
มาบุญกฐินที่บ้านดงป่าแดงนะคะ
ชุมชนเรา นะครับ
ทีมนางรำจำปาดงนะคะ
แต่รอจังหน่อยนะครับเนาะว่าให้ใจร้อนวันยังไงวันนี้ก็เสียสละมาทำบุญแล้ว นั่งล่ำก็บ่ได้เฝ้าไว้เกี่ยวเข่าหรอวะไม่เกี่ยวก็รถเกี่ยวหมดเว้ย
นางรำไปเกี่ยวข่าวบ่ได้จะ
มันเบิดสมัยเกี่ยวเข่าแล้ว
น่าจะดำเนาะบ่ไปเด้อน่าจะด
ไปไปจับกระสอบซื้อดอกเว้ย
ว่าละส่วนนายกไปเกี่ยวเขาอยู่ด้วยนี่
ไม่ไปส่วนไปเกี่ยวเข่าเอาแนวกันเลย
ห้าเสียงแล้วเนาะ
เอากินกินอย่าคำโป่มเด้อคนมีคนไลฟ์สดเลย
ำอ่ะกินค่ะกินค่ะ
อย่าเอาคำโป่มนะ
อย่าบอกจ้าโอ้สวยจังเลยค่ะ
โอ้คุณนายใส่สุดไทยเสิร์ฟ
สวยจังเล ย
หางเครื่องเลยวันนี้ต้อนรับเต็มที่คุณนายผู้ใหญ่บ้านท่านคุณนายท่านสังวานปองในวันนี้สวยพิเศษ
อ่าฮะ น้องอะไรคะ ค่ะ น้องอะไรนะ น้องมัด
สวยพิเศษห่วย
โอ้ยน่ารักจังเลย
ห่วยเจ้าแล้วมาให้ข่อยข่อยเจ้าเลยเนาะ
จะรำเหรอคะวันนี้จะรำเหรอ
บ่
อ๋อ
น้องเพิ่นบ่เด้บ่แม่นคุณนายเจ้าบ่เด่นน้องคุณนายบ่เด่น
เรามีนางรำตัวน้อยนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ให้มีรอยยิ้มทุกท่านเด้อมาทำบุญเพราะว่าวันนี้เป็นบุญเป็นกุศล
อะโชว์โชว์สเต็ปรำหน่อยค่ะรำยังไงคะ
นะครับ อีหยังนี่น้ำพุ่มบัญญาบ่ขอบคุณครับขอบคุณครับก็มีน้ำพุ่มบัญญาเนาะ
ปีเตอร์มาเสิร์ฟอาหารอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูไปหาแม่หนูรถ ค่ะ หนูจะไปหาแม่หนู บ๊ายบายค่ะ
ผมอยู่ปะดงประแดงตั้งแต่พอผมไม่เห็นสวนมันอยู่หอมครับบ่อย
น้องไปแล้วจ้า อ๋อมีน้ำข้าวปุ้นนะคะ
ตาแหวงท่านผู้ใหญ่ไหว ตั้งแต่มีเฮือนตู้ผ้าให้ลูกไผ่ตู้ผ้าได้เนาะ
ข้าวปุ้นนะคะ มีข้าวต้มด้วยนะคะ มีข้าวปุ้นแล้วก็ข้าวต้ม
ตู้ผ้าสูบซ่าอยู่อันเถียงหน้าผม
ข้าวปุ้น
<laughs> มีมีเฮือนหลังเดียวครับแต่ก่อน
น้ำข้าวปุ้นแล้วก็ข้าวต้มนะคะ
มีเถียงนา
ข้าวต้มอันนี้ตำมะขุงนะคะ
ไอ้ลูกไผ่ตู้ผ้าแต่ว่า
อ่ะทำไมมันปิด
อ้าม
ตั้งแต่มีสวนมันแต่พอตู้หอมมาถูกนะครับ
แซ่บไหมคะยามา
เยียกันละไปเยียสรถเจ้าของดอก
มันมาฟ้อนบุญกฐิน
ข้าวมาเสิร์ฟเรื่อยๆนะคะ
เกิดชาติไหนเป็นนั่งฝ่านั่งสวรรค์ก็ได้
แมนค่ะเออสาธุค่ะ
มารับกฐินนี่ จะสวยกว่านี้กว่าเก่าเป็นหลายเท่าตัวเด้
จัดสาธุค่ะ
ชาตินี้ก็สวยอยู่ดอกว่า
ให้ สวยๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวยจนหลงหมดแล้วยางเขามาจนหลง ผู้ลือเนาะผู้ลือเนาะวะ
สวยแล้วค่ะมันแปดเก้าโมงแล้วมันก็สวย
มาคือคือมันมันไทยบ้านจำปาดงนะวะนี่วะ
เอาเดี๋ยวแม่ปาก
สวมตามนะคะสวมตาม
เอากินข้าวแจวแจวนะคะหนู
แจ่วอะไรคะ
แจวปลาแดก
แจ่วปลาแดก
ท่านคำมีท่านคำมีเอาน้ำภูมิปัญญามาให้หางเครื่องหน่อยมันจะฟ้อนบ่งามเลย น้ำมะเมาอะนะน้ำสุมมะเมาไปใส่ละ
จำค่ะจำค่ะ จำเป๊ะ
โอ้ยเมื่อวานเขามีน้ำมามาเมาอยู่
อ่ำ
น้ำมะเมาแบบ
แซ่บค่ะ
ย่างกันเป็นซี่ โอ้ยมาเมาแล้วเลือเนาะแนวนี้
เดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะ
ท่านหนูแดงเด้อมาต้อนรับสมาชิกเด้อสมาชิกเจ้ามาน่ะเด้อเนี่ย
น้ำน้ำ อย่าดมอย่าดม นายกเนาะ เอาบ่ให้ดมให้เลียรถ ขอนึ่งปลาอีนะ
หนูเอาหนูเอาอยู่จ้าขอหนึ่งใบ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จ้านึ่งไม่ถึงนึงนี่
เอาหนูไปอ้างกินอีกแล้ว นึ่งปลานะคะนึ่งปลาค่ะนึ่งปลาห่อใบเตยนะคะ หอมหุยหุยกับจ้ำแจ่วปลาแดกนะคะ โมมเลยค่ะแม่ออน แม่ออนโมม เอา ไปกินทำไมคะกัง ให้กินเนื้อปลาค่ะจะไปกินกังทำไมเสริมแคลเซียมอะ
แคลเซียมค่ะแคลเซียมเยอะแคลเซียมอยู่ในก้างนะคะ
เหรอคะแคลเซียมอยู่ในกางนะคะ ระวังก้างคาคอนะ <laughs> โมมค่ะพี่ดีดี้อร่อยค่ะ โอ้ยเพลงมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
นั่งลำวอมก่อนเด้อวอมก่อนเต้นพ่อนั่งลำกับพ่อน้ำ
ตอนนี้กำลังถวายกองกฐินนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เตอร์ก็มานะคะ
เอาเลยอ่อน
พี่ดี
ขอเชิญชวนตัวแทนหนึ่งท่าน
หน้ามาค่ะ
อ่า ครับผู้นำ
ลงแล้ว
พี่เตอร์ค่ะพี่เตอร์ แชะ
ซื้อมันเงินเลยหมด
ไม่ถ่ายคู่กับพี่เตอร์แล้วคะ เอาเคยอยู่ด้วยกันแล้ว
ที่มา
ปวดสุขใจมือไฟร้อนรนอาพดพยายามจำติกาโมทิกา ล้น ถึงปากว่าเรามันจนลูกถึงบนเสียงแม่พาถึงพ่อพันนี้น้องเฮาคุณแม่ให้ขายนะคุณแม่เขาให้ ง่ายพวกน้องอายที่ให้อยู่ที่ยังเขาไม่น่าหักไม่พ่อไม่พาหลงคนเลยเดี๋ยวคือเอา
เก็บตกงานบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพากันกลับแล้วนะคะ
ทุกอย่างแต่ละว่าพาน้องพยาสาวเพื่อนน้อง แล้วช่างพูดมาได้ แล้วช่างพูดมาได้ว่าผู้ชายไม่มีราคา แต่ผมก็กินนมจากเต้าคนรถเต้าพ่อแม่เลี้ยงมาแต่ตัวโทษจะเข้าวิวาพ่อแม่บางหน้าทุกเวรอาทิตย์ท่านเสร็จสิ้นละของทั้งแผ่น
เออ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 
งานที่บ้านไล่ไก่เขาแย่งานที่บ้านไล่ไก่เขาแย่ปั่นกันแล้วจับไถบ่ไปคือเอาบ่ไปคือเอา เอาขยับแต่ว่าไปทางสี่ยาวสักตอนสองตอนอยู่ที่ห้อง
เฮ้เฮ้ ค่ะสำหรับบรรยากาศการทำบุญทอดกฐินวันนี้นะคะ ลุสลาก็เก็บมาฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้มีโอกาสจะเก็บบรรยากาศการทำบุญ มาฝากพี่น้องอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ